กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมนะครับโชว์คนเดินเบอร์ตอนนี้ก็อยู่กับเกม The Sims 4 นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมจะเล่นอยู่ในโหมดภาคเกมธรรมดาก่อนนะครับ
Mm-hmm.
ส่วน ซิมที่ผมสร้างไว้ตอนนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครนี้เลยครับผม เป็นตัวละครนี้เลยครับผม นายโชเล่เรือดังครับผม
Ooh.
แบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะผมว่า จ้าบดี เอา ลายสักนี้ผมซื้อ โอเค
Mm-hmm.
ประมาณนี้นะครับผม ส่วน ชุดหน้าร้อนก็ชิวๆครับ
Oh.
หน้าหนาวก็ชิวๆประมาณนี้นะครับผม นายโชเล่เนี่ย เขาเป็นกูรูเรื่องความรักนะครับผม เป็นแบบจอมเจ้าเล่ห์เลยนะครับผม แล้วก็เป็นคนขี้เล่น ต๊อกเก่งนะครับผม
<laughs> Shavney.
แล้วเขาก็เข้าสังคมดีนะครับ
Aha!
แล้วก็คนโรแมนติกอีก
Sonapinosa.
เป็นคนโรแมนติกอีกนะครับผม ผมว่าน่าจะประมาณนี้เนาะ
Ha ha.
โอเคครับผม นายโซเล่
Ooh.
พร้อมที่จะไปใช้ชีวิตในเมือง The Sims แล้วนะครับผม ไปกันเลย ที่พักโอ้ ซื้อก็ได้นะ 15,000 หนึ่งห้องนอน 15,000 891 5 โอ้ แบบนี้ก็ได้นะผมว่าไม่ต้องสร้างเองเนาะ ง่ายๆดี ไปกันเลย ครัวเรือน เรามีครัวเรือนครับ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันครับผม นายโซเล่มาอยู่ใน ถูกส่งตัวมาอยู่ที่ไทยครับ เนื่องจากพ่อแม่ไม่เลี้ยงนะครับผม จำเป็นต้องมา เอ้ย ใครทักเฟซมาอีกวะ โอเค เอาละย้ายเข้ามาบ้านหลังใหม่ครับผม มาสำรวจกันว่าบ้านเรามีอะไรบ้างที่เราขาดหายไปเนาะ สิ่งที่ผมว่าต้องเพิ่มนั่นก็คือ เราต้องจัดบ้าน ก่อนอื่นเลยนะครับผม ขออนุญาตบันเซฟเกมก่อนเลยครับผม ผมเสียใจที่ภาคนี้ไม่ค่อยมีอันนี้นะ เราจะย้าย มาตรงนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ ผมว่าจะทำ โต๊ะเนี่ย เราจริงๆเรา ใช้เป็น โต๊ะเล่นเกมไปเลย เพราะว่าผมจะปั้นให้เขาเป็น เดี๋ยว ไม่ได้เล่นนานขอ ห้องทำงานนี่ เก้าอี้ไหนถูกๆบ้างเนี่ย นี่แหละ เราจะให้เขาเป็น นักกีฬาเราไม่ได้บอกให้เขาเป็นนักกีฬาเนาะ นักธุรกิจนักหยุดเสาร์อาทิตย์16ต่อชั่วโมง นักบันเทิงนักเขียน ผู้ชาฟรีแลนซ์สายลับ อินฟลูเอนเซอร์ อาชญากรชงกาแฟ โอ้จริงๆชงกาแฟก็ได้นะ พนักงานภัตตาคาร พนักงานสินค้า จริงๆก็ได้นะผมว่า หยุดอาทิตย์จันทร์เหรอ 9 โมงถึง บ่ายโมง 6 โมงถึง 4 ทุ่ม 6 PM 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม กับ 9 โมงเช้าถึงบ่ายโมงว่าไปทำงานตอนเช้าดีกว่าไปเราไปเป็น โอเคสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ซิมควรจะได้รับ หนังสือที่เขาควรจะได้อ่านนะครับคือ นี่ครับ การปรุงอาหารนะผม เขาควรจะได้อ่านนะครับผม อ่านไป เนี่ยครับผมการปรุงอาหารเพราะว่ามันจะเป็นทักษะแรกๆที่ซิมควรจะมีนะครับ <coughs> ท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นภาคเสริมไหนนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมีโปรเจกต์จะทำภาคเสริมอยู่นะครับก็โดยน่าจะเป็นภาคเสริมนายโชเล่นี่แหละครับเอ้ย มีแขกมาวะ มีแขก มาครับผม มา แนะนำตัวครับ แนะนำตัว แนะนำตัว
Susu.
Amiva.
Ah, dag dag.
เนี่ยครับผมเราต้องรู้จักไว้นะครับ
So.
เพื่อนบ้านแถวนี้ก็รู้จักทุกคนไว้
Arriva.
Probal. Ah.
สวัสดีครับผมนายโชเล่ครับ
Oh. Bench far. Oh.
Bobby Neff.
Imka floof. Oh.
Ah.
Go.
Rish.
Laura Uch. Yano Zorpal.
เราต้องไปแล้ว
Waho Quarb. Snoof.
เราจะทำอาทิตย์จันทร์
Scoop Chew.
เราจะได้ไปทำงานวันอังคารนะผม
Prep Bells.
อีก2 วัน
Ooh, Kaba Dizi Inja. Oh, ha ha ha.
Huh.
คุยเล่นๆ ชิวๆครับผม
Camus Band Trip.
นะครับ รอบเพื่อนบ้านก็เนี่ย โอ้ เนี่ยครับ รอบเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนบ้านเราครับ ซิม4ก็รู้ๆกันอยู่ครับ ภาพดีอะไรดีอยู่แล้วเนาะ
Susu. Oh.
Marik Poshima?
เดี๋ยวภาคเสริมถ้าท่านผู้ชมไม่ได้คอมเมนต์เนี่ย สิ่งที่ผมจะซื้อเนี่ยเป็น
Kaba Fondo Bekala.
Get to Work ก่อนนะครับผม แล้วก็น่าจะเป็น
Gana Shuna.
ในส่วนของ City นะครับชีวิตคนเมืองเนาะ
Tharb Benib. Plushi Fuasa. Dali Prubara.
Uh-huh.
Seneke Belindi.
Oh.
Uh-huh.
Uh-huh. Tway Moch. Vinip Gashao. Kappa Bencho. Kalupta. <laughs> Mippy Parifu. <laughs> See Yips.
โอ้
Aw.
ไปทำอะไรเขา
China Rahu.
ไปทำอะไรเขาขนาดนั้น
Steve Pombo.
Quosa.
Two.
อ๋อ
Ishkabao Schnurs. Rifse.
ต่อดีกว่า ต่อสาวต่อสาว
Tariq. Chew.
Oh.
Freaky. Oh.
Uh-huh.
Flows it, flows it, flows it. I'm blah. <laughs> Florid.
โอเค โอเค ตอนนี้นายโซเล่เขาหิว ไอ้ยหิวเหี้ยอะไร ปวดขี้ ให้เขาไปขี้นะครับผม
Slap it on.
Haha, crazy. All right. Ah.
Oh.
Came four. So.
Oh.
อะไรเนี่ย
Herme. Get a Vina.
Uh-huh.
โอ้โห
Wobia Zara.
นายโซเล่นี่
Ah. Oh.
Uh-huh. Uh-huh. Mmm, Flurbin Darfo Mobsy Flubsy.
<laughs>
Ha ha. Uh-huh.
Ah.
Huh.
คุยกัน เล่นๆชิวๆครับผม
All right. Dibs. What yarba? <laughs>
เตาะหญิงด้วยอะไรด้วยเนาะ
Ah.
Shuffle Porme. Ah, Ziwawa. <laughs> Mister.
แล้วตอนนี้โชเล่ก็มาอ่านหนังสือนะครับผม แล้วก็ปล่อยให้เพื่อนบ้านเขาอยู่
Bye, Boy.
หน้าบ้านนะครับผม
Seneke Belindi.
<coughs>
Magra Brahe. Gana Benu.
Oh. Zoya Malabla. Kissape.
Oh.
Doba Harfin.
Oh. <laughs> That is.
Blah, blah, blah. Blah, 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 blah.
Huh. <laughs> Oh, Tardul.
Sensibi Quafika Beam. Jessene.
Flows it, flows it, flows it.
ไปแนะนำ
<laughs>
ลุงคนไหนเนี่ย
Rasha. Vepi.
Huh. Back. What Dista? Weezos Chilo Lipka. Zomas.
Yeah
Wayo. Chris.
แนะนำตัวอย่างมีเสน่ห์ครับผม
Buniam.
<laughs> Lemji.
Hey, Sisorba. Sul.
เอาแล้วเริ่มเตาะแล้ว
Yawebi Spleki.
Ah.
Amushbina Gome. Vangu. Fum Jonki.
นายโชเล่มันมีเสน่ห์ทั้งชายทั้งหญิงจริงๆครับผม
The Fifi Slacka.
มาเราปรุง อาหารมาดีกว่า กินถูกๆก่อนเนาะ ชีสย่างครับผมทำคนเดียว โอ้วันเกิดเราวัน นั้นแหละ แล้วก็ไม่มีบันทึกใดๆของโซเล่ในขนาดนี้เอ้าระบบใหม่เหรอเนี่ย
Ooh, Webby Sue.
ดูครับดูนายโซเล่เขาทำอาหารครับผมเป็นวัยรุ่นที่ถูกส่งมาจากฝรั่งเศสครับผม
Huh?
พ่อแม่ไม่ได้สอนอะไรครับให้มาทำงานดับหน้าด้วยซ้ำครับผม
Yeah.
เอา
Oh,
ตกอย่างนั้นอะไรเนี่ย
yo.
เดี๋ยวกดผิด F3 ล่ะ F3 ก็เป็นสร้างเหรอ โอ้ F4 เป็นข่าวเนาะ F5 บันทึกเกม F6 F7 F8 F9 F10 ไม่มีละ F10 <laughs> ลืมไป F10 F11 เป็นถ่ายรูปเนาะ
Mm-hmm.
พวกมึงจะคุยกันนานไหมอีกนานไหมเนี่ย
Baribi Dams.
ไปส่งกลับบ้านพวกมึงเนี่ย
Yes.
Yama Weekstay? Arf Noya? Oh,
อะไรมึงเนี่ยมึงด่าอะไรเขาเนี่ย
Oh, Frigna.
<laughs>
Sewenus
Poga.
<laughs>
Oh.
แยกย้ายครับแยกย้าย
Oh, Panishko. Ah. Nowsy Ninyap. Sir Pivdo. Oh, Harfin Wanu. Fambo Fuba. Hey, Nas Warp. Cha. Oh, Pubda? Jorby Sweat.
Sloofa Warmba. <laughs>
ช่วงที่นี้กลับบ้านไป มาอ่านหนังสือ ไอโชเล่